เหลือ
ใช้แล้วเห็นผลเกิดผลลัพธ์จริงๆนะครับผมก็คืออยากจะมาแนะนำพี่ๆชาวรถสไลด์หรือว่ารถเป็นรถบรรทุกก็ได้นะครับผมส่วนมากผมจะรถสไลด์ไม่ค่อยได้มารีวิวเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตป๋ามารีวิว ว่าจะขออนุญาตป๋าไปลองขับสักรอบหนึ่งได้ไหม
ได้เลยครับ
ผมอยากจะรู้ feeling ในการออกตัวว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับผม ได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่าป๋าโอเคครับเชิญครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะ ไปลองขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ป๋าลองอธิบาย feeling ในการขับขี่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
รอบมาไวครับผม อัตราการเร่งดันเนินได้แน่นอนเลยครับผม ดันเนินยาวๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะอืด รับรองไม่อืดเลยครับ
ลื่นๆไหลๆลื่นๆดีนะป่ะ
ลื่นลื่นปื๊ดเลยครับ
มันรู้สึกไม่อืดอ่ะ
ไม่อืดเลยครับ ขนาดเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ครับผมมันก็
ไม่ใช่เกียร์ธรรมดา
ขับบนถนนจริงนะครับ เดี๋ยวลองออกตัวดู พร้อมไปเลย
ดูรอบฝาดนะครับ ดู
วาดไวกว่าเดิมหรือเปล่านะ แรงดันจะอยู่ประมาณ 3.6 นะครับ รอบกวาดไวชัดเจนเลย
แรง ประหยัด
ประหยัด
แต่ดูช่วงแซงนะครับ
ดูช่วงแซงช่วงแซง โอ้ แซงขาดแซงขาด ก่อนหน้านี้มันจะตื้อกว่านี้ใช่ไหมครับ
อืดเลยครับอย่างเรือเกลือเลยครับ
อ๋อ แรงดันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ 3.6 3.7
ความเร็วไม่ต้องพูดถึง เหลือ
ก่อนหน้านี้ถึงไหมป๋า120
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเหรอ
เกียร์ออโต้ไม่ถึงครับ
โอ้ ก็คือ เดิมๆไม่ถึง
ไม่ถึง
120
เหนื่อยครับ
อ๋อเหนื่อย ถึงแต่เหนื่อย
เหนื่อยมาก
แต่นี่คือแป๊บเดียวนะป๋าเนาะ
ใช่
โอเคนะครับ โอ้อย่างพุ่งอะ อันนี้แรงดันเดิมจะอยู่ประมาณ 3.1 ถึง 3.2 นะครับประมาณนี้ เรามาดูแรงดันที่เกียร์ 4 นะครับ นี่จะอยู่ประมาณ 3.5 3.15 นะครับ เปิดกล่องนะครับ โอเค ลองดูแรงดันหลังเปิดกล่องเหมือนเดิมปะ ขึ้นมาเป็น 3.6 3.67 ครับ 3.7 โอเคครับรู้เรื่องนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ไปลองขับมาแล้วนะครับ ก็นั่นแหละตามที่ป๋าเขาพูดเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้งานครั้งนี้ครั้งแรกเพราะว่าใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาใช้มาเป็นกล่องคันเร่งก็2 ปี
2 ปี
กล่องดันรางก็ประมาณ3 เดือน
ครับผม
โอเคก็ตามที่ป๋าพูดเลยมีอะไรอยากฝากถึงพี่ๆรถสไลด์ไหมครับป๋า
ก็อยากให้มาใช้ กล่องคันเร่งบวกกล่องดันรางครับผม
ครับผม
ประหยัดจริงครับผมเห็นผลได้ชัดเจน
จบไหมชุดนี้
จบครับผม รูปเครื่องไม่โชว์
ครับ
เข้าศูนย์ได้ปกติ
ครับผม
ประกันอยู่ครบ
ได้ก็ตามที่ป๋าพูดเลยถ้าใครคันเร่งกับดันรางยังไม่พออีกผมก็มี
ครับ
remap เพิ่มเข้ามาก็ให้พี่ๆเลือกได้เลยนะครับผมถ้าก็มีอยู่3อย่างคันเร่งกล่องคันเร่งไฟฟ้ากล่องดันรางแล้วก็ มี remap นะครับผมก็ตามที่ป๋าพูดเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจนะครับรถสไลด์นะครับผมอยากได้รถยกก็นี่เลยตามรถสไลด์ปทุมฝากงานหน่อยป๋า
ธัญญ ครับผม
ถ้าสนใจอยากได้รถสไลด์ต้องติดต่อช่างไหน
ครับผมก็ ทางเพจก็ได้ครับรถสไลด์ธัญบุรีครับผม
ครับผมฝากเบอร์หน่อยป๋า
ครับ 0817268348 ครับผม
ป๋าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อวิบูลย์ครับ
ป๋าวิบูลย์นะครับตามเบอร์โทรที่ป๋าแจ้งให้เลยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็มารีวิวรถสไลด์ NPR 150 นะครับที่พี่คนไหนที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้หรือว่าอยากดูรีวิวผมเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้าในช่องFacebook YouTube แล้วก็ TikTok ได้เลยนะครับจำชื่อผมได้ก็หาผมเจอนะครับผมเลือกคันเร่งไฟฟ้าเลือกกล่องดันรางนะครับก็เหมือนเลือกเมียนะครับผมถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ